วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิสิทธิ์ พัฒนกิจจำรูญ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานปปช.ภาค เจ็ด พร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริต ประจำจังหวัดกาญจนบุรี และเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่สังเกตโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกจุดตัด ทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ กับทางหลวงหมายเลข สามหกเจ็ด แยกวังสารภีจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านขึ้นไป การลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตามและเฝ้าระวัง สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้กำชับผู้ควบคุมงานและผู้รับจ้าง ให้ติดตั้งอุปกรณ์จราจรและเครื่องหมายควบคุมการจราจรตามแบบมาตรฐาน ทั้งนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีจะได้ติดตามโครงการก่อสร้างดังกล่าว ต่อไป